สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยมะม่วงแดงจักรพรรดิครับเนี่ยครับกำลังแทงยอด นี่ครับมะม่วงจักรพรรดิใส่ปุ๋ยแล้วมั่ง ของผมก็มีสามอย่างด้วยกันครับเดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมดูครับด้วยกันนี่ครับส่วนผสมผมก็มีขี้ควายหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็แกลบดำสองส่วน ที่สำคัญก็คือน้ำจุลินทรีย์หนึ่งขวดขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับระหว่างปุ๋ยขี้ควายกับแกลบดำให้เข้ากันให้ดีนะครับท่านผู้ชมเราก็จะใส่ที่โคนต้นรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของผมมีสามอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีใส่ของผมผมใส่ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสไตล์ของผมเองนะไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ วันหนึ่งใส่ยี่สิบสามสิบต้นก็ได้ครับเสร็จนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาฟางออกจากโคนต้นมะม่วงนะครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ยไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมคุยฟางออกครับท่านผู้ชมนี่แหละครับคุยฟางออกคุยฟางออกไว้ข้างๆนี่แหละครับนะครับท่านผู้ชมพอคุยฟางเสร็จเราก็เอาปุ๋ยโรยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปขุดดินอะไรมากครับท่านผู้ชมนะครับเอาปุ๋ยโรยลงไปครับท่านผู้ชมนะครับโรยลงไปเลยครับ อัตราส่วนก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าต้นเล็กเราก็ใส่น้อยครับถ้าต้นใหญ่เราก็ใส่เยอะ อันนี้ก็ประมาณสักสามพวกก็พอครับท่านผู้ชมนะครับแค่นี้เองแล้วเราก็ใช้ฟางกบไปเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ก็เสร็จแล้วครับ ฟางปกหนึ่งก็จะมีความชุ่มชื้น อยู่ในดินตลอดเวลาสอง หญ้าไม่ค่อยขึ้นโคนต้นครับท่านผู้ชม ใช้ฟางปกและหญ้าจะไม่ค่อยขึ้น และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลดโคนต้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่โคนต้นแล้วครับต้นละขวดนะครับใส่บริเวณรอบนอกนะครับ ลดไปพร้อมฟางนะครับเวลาฝนตกเขาก็จะย่อยสลายฟางได้นะครับ นะครับใส่แล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ต้นละขวดนะครับท่านผู้ชม จะผสมน้ำก็ได้ไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับท่านผู้ชม แค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วครับ มะม่วงแดงจักรพรรดิ นี่ครับท่านผู้ชมวิธีใส่ปุ๋ยของผม ผมเป็นเกษตรกรง่ายๆครับใส่ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูต้นที่สองก็ได้ครับ นี่ครับต้นที่สองผมยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดนะครับวันนี้ ผมใส่ง่ายๆครับท่านผู้ชม วันหนึ่งก็เสร็จนะครับจะมีสักสามสิบต้นสี่สิบต้นก็เสร็จเลยครับ ใส่แบบสไตล์ของเราเองครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านการใส่ปุ๋ยมะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ